สวัสดีครับ วันนี้คนบางพาน มีเมนูใหม่มาแนะนำ ผัดเผ็ดเนื้อสับหน่อไม้สด เดี๋ยวมาลองทำกินกันดูครับผม ไปหาหน่อไม้มา <laughs> วันคืนก็ ลองมาทำดูก็อร่อยดี ลองมาทำกินกันดูครับ ว่างๆ ช่วงนี้หน้าฝนหน้าหน่อไม้ก็ไม่ได้ซื้อ เก็บมาจากในสวน เริ่มแรกก็ เด็ดใบโหระพา เก็บไว้ก่อนนะครับ พวกใบโหระพา ใช้ใบโหระพาใส่เยอะๆก็ได้ แล้วแต่ชอบ ถ้าไม่ชอบไม่ใส่จะใส่ใบมะกรูดอย่างเดียวก็ได้ครับ แต่นี่ผมใส่คู่ใส่ ใบมะกรูดด้วย แล้วก็ใบโหระพา แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าแดงแต่งหน้าหน่อยนึง ก็ใส่สักดอกสองดอก เอาความสวยงาม แล้วก็ได้กลิ่นหอมของ พริกสดด้วยครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ ผมใช้น้ำพริกแกงภาคกลางนะครับ มีพริกแห้งหอมแดงกระเทียม ข่าตะไคร้ ผิวมะกรูดกระชายครับ เกลือ กะปิ ไม่มีอะไรบ้างมากครับ ลองทำดูนี่เราก็เริ่มมาหั่นพวกนี้ครับ ใบมะกรูดฉีก จะฉีก หรือว่าจะซอยก็ได้ แต่ถ้าซอยมันจะยุ่งยากไป เนี่ยครับ เอาฉีกๆแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อน เดี๋ยวก็มาซอยพริกชี้ฟ้าแดง เอาไว้เอากลิ่น เนี่ยครับ ก็เอาเก็บไปก่อน ไปพักไว้ เดี๋ยวก็มาเริ่ม ทำเนื้อทำอะไรก็ว่าไป หั่น อันนี้เอาหั่นพริกชี้ฟ้าเพิ่มไปหน่อยนึง ผมหน่อไม้เยอะผัดกระทะใหญ่ ลูกสาวอยากกิน ก็เลย จัด เต็มกระทะเลย หน่อไม้ หน่อหนึ่งเต็มๆ เนี่ยเริ่มก็ติดต่อไปก็มาสับหน่อไม้นะครับ สับหน่อไม้ให้ สับหยาบๆครับ อย่าไปให้ละเอียดมาก แต่ผมสับละเอียดมากไป มีดมัน นั่นมันไม่ค่อยจะชัวร์ มีดเล่มนู้นไม่ได้ล้าง ก็เลยเอาเล่มนี้มาใช้ ไม่ถนัดมือผมใช้มีดเบาไม่เป็นไม่ค่อยคล่องครับมีดเล็กๆแบบนี้ผมจะใช้อีโต้เป็นส่วนใหญ่เลยมีดปังตอผมจะถนัด เพราะมันได้น้ำหนักมือเวลาผมสับอะไรก็แล้วแต่มันจะ ไม่พลาดนะมีดแบบนี้พลาด โดนหลายแผลแล้ว เคยใช้มีดแบบนี้มาโอ้โหมันหั่นนิ้วสัก เลือดพล่านเลย แต่ถ้ามีดใหญ่ผมไม่กลัวครับมีดใหญ่มัน ด้วยน้ำหนักของมันมันจะไม่เป๋มันจะไม่เป๋ซ้ายเป๋ขวา มันจะกินของมันมันจะสับเวลาเราสับมันจะลงตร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 งเหมือนเราสับ ข่าสับขิงอะไรแบบนี้จะสะดวกกว่าการแล่การอะไรเนี่ย ผมจะถนัดอีโต้มากกว่าเพราะว่าใช้อีโต้มา นานมากแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นหั่นเป็นปอกอะไรก็แล้วแต่ อีโต้มันคล่องตัวเพราะว่าผมถูกฝึกมาแบบของคนจีนคนจีนใช้มีดเล่มเดียวนะครับการทำอาหารไม่ว่าจะ สับเต้าหู้หรือว่าจะสับอะไรไม่มีครับใช้มีดบางมาสับซอยให้ฝอยใช้อีโต้เล่มเดียวครับ เล่มหนึ่งก็ตกประมาณ 2,000 กว่าบาทครับเดี๋ยวนี้ประมาณ 2,000 แทบเกือบ 3,000 บาทนะอีโต้เล่มหนึ่งที่ใช้อยู่เล่มที่ผมใช้อยู่เนี่ย ซื้อมานานมากแล้วแต่ตอนนี้เคยไปถามแล้วอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาท แต่เล่มเดียวก็ใช้ได้นานครับเพราะว่าโอ้โหเล่มหนึ่งใช้ประมาณ 20-30 ปีบางคนก็ชั่วชีวิตเลย เชฟเขาจะรัก มีดของเขามากครับคือใครจะไปแตะไม่ได้เลยด้วย แล้วเวลาเปลี่ยนมีดแต่ละครั้งมันจะยุ่งยากมากเลยครับมันเรากะน้ำหนักไม่ได้มันไม่เหมือนที่เราใช้ประจำเชฟญี่ปุ่นเนี่ยมีมีดเป็น10 เล่ม ใช้แล่ใช้เลาะใช้อะไรแต่เชฟจีนเนี่ย มีมีดเล่มเดียวครับ รังสรรค์อาหารมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ผมอยู่ครัวจีนมานานครับหลายปี ถนัดกับข้าวจีนมากกว่า แล้วก็เพราะว่าการปรุงแต่งรสชาติมันไม่ได้เยอะแล้วก็ มันใช้กำลังไฟใช้กำลังอะไรหลายๆอย่างก็เลยชอบแล้วก็อาหารเราไม่ต้องปรุงมากมันไม่เหมือนอาหารไทยครับอาหารไทยมันคนไทยเราลิ้น หนักไป คืออะไรก็ต้องเติมน้ำปลาน้ำตาลไปหมดแต่ของจีนไม่ครับใช้ความรสหวานของวัตถุดิบ ทั้งหมดเลย นะครับก็มาสับหน่อไม้เนี้ยแล้วก็เอาไป เดี๋ยวเอาไปต้มน้ำซะหน่อยครับต้มสักทีหนึ่งต้มสัก 6-7 นาทีค่อยมา เอาไปตักพักไว้ก่อนนะครับ เนี่ยสับประมาณนี้ของผมหม้อเริ่ม เพราะว่าให้ลูกมั่งไว้กินเองบ้าง ผมทำอะไรไม่ทำน้อยครับ เหลือใส่ตู้เย็นไว้ ไม่มีการอุ่นแล้ว ตักมากินอย่างเดียว เนี่ยครับก็ ลองดูลองไปทำดูหัดทำครับกับข้าวมันเป็นศิลปะนะครับลองทำดู อย่าไปดูว่าโอ้ทำกับข้าวมันจะต้องเป็นผู้หญิง คนที่ทำกับข้าวอร่อยที่สุดคนผู้ชายทั้งนั้นแหละครับ เชฟใหญ่ๆดังๆไม่ว่าจะเป็นเชฟกระทะเหล็กกระทะแตกอะไรต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็ผู้ชายทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นอาหารคาวหวาน อันนี้เอาเนื้อสันมาสับนะครับเนื้อสันมันไม่เหนียว ซื้อมากิโลนึงก็อันนี้ซื้อมาครึ่งกิโล ครึ่งกิโลร้อย กว่าบาทครับ130อันนี้ใช้เนื้อดี ขี้เกียจเคี้ยวฟันไม่ค่อยดีสับเอาแต่สับเนี่ยการสับเนื้อบางคนก็ชอบ เหมือนว่าเราจะใช้เนื้อใหญ่ๆถ้าเราใช้แบบนี้ก็ได้ครับแบบที่สไลด์อยู่เพียงแต่ว่า มัน เวลาเราผัดแบบนี้ มันไม่เหมือนเนื้อสับหยาบครับเนื้อสับหยาบเนี่ยน้ำพริกแกงจะเข้าทั่ว แล้วก็เด็กหรือว่าอะไรมันก็จะไม่แย่งเลือกกันด้วยครับเพราะมันมาเท่ากันหมดเวลามันคลุก <laughs> ไปด้วยกันกับเครื่องแกงกับหน่อไม้ สับหยาบๆนะครับไม่ต้องไปสับนั่น แต่การทำ พวกน้ำพริกไอ้พวกผัดเผ็ดอย่างเงี้ยถ้าเป็นผัดเผ็ดเนื้อถ้าให้ดีควรจะมีมันแทรกมาด้วยครับมันจะทำให้เนื้ออร่อยมาก สับคลุกไปกับมันอะ มันจะทำให้เนื้อไม่กระด้างถ้าสับแบบเนี้ยเนี่ยไม่ต้องอย่าไปสับละเอียดนะครับ อันนี้ผมใช้เนื้อประมาณ น่าจะ300 กรัมได้โดยประมาณ300นะครับ300 กรัมหน่อไม้หน่อหนึ่ง แต่หน่อไม้ก็ ใช้ได้ อย่างที่สวนอีกเต็มเลยไม่รู้จะกินยังไงกลัวเก๋าจะกินตายซะก่อน เนี่ยครับ ก็สับประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราก็เอาไปพักไว้ประมาณสับหยาบก็ผมจะสับส่วนใหญ่ผมจะสับให้เนื้อใกล้เคียงกันนะครับไม่ใช่ว่าใหญ่บ้างเล็กบ้างผมจะสับใกล้เคียงกันหมดแหละ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นแบบ บัดช่อมากทีเดียวนะครับไม่แหลกประมาณนั้น เนี่ยครับแบบนี้เราก็สับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปพักไว้เห็นไหมผมจะสับใกล้เคียงกันหมดแหละเนื้อผมไม่ ผมมืออาชีพ ไม่สับ แต่ละชิ้นแต่ชิ้นพอดีนะเอาไปพักไว้ก่อน ผมไม่สับ แบบเท่าบ้างไม่เท่าบ้างอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นการลำเอียง <laughs> เลยเท่ากันมาเพราะมันถูกฝึกมาครับก็ฝึกมาอย่างนี้ เดี๋ยวล้างถุงล้างเขียงไปเก็บให้เรียบร้อยพักเนื้อไว้แล้วเรียบร้อยก็ทีนี้ก็เริ่มมาติดแก๊สตั้งติดไฟตั้งกระทะแล้วครับ ใส่น้ำมัน ลนกระทะซะก่อนนะครับเผากระทะซะก่อนเผาให้ดีไม่งั้นมัน เราจะเล่นไฟแรงไม่ได้เพราะเราผัดไฟแรงเราต้องเผากระทะก่อนเทคนิคของมันคือ ผมพยายามสอนมาหลายคลิปแล้วครับการทำกับข้าวการผัดทุกชนิดควรจะใช้ไฟแรงเร่งให้เกือบหมดเลยครับ แต่ว่าเราต้องเผากระทะก่อนไม่งั้นมันติดแล้วเผาให้ร้อนให้ฟันท่วม กระทะก่อนแล้วค่อยใส่น้ำมันทางที่ดี ก็รอจนกระทะร้อนได้ที่แล้วก็ค่อย จัดการ น้ำพริกแกงมาผัดให้หอม ช่วงผัดน้ำพริกแกงอย่าไปเร่งไฟเยอะนะครับพอดีพอดี ตอนนี้เราเผากระทะเราก็ต้องใช้ไฟแรงนิดนึงเพื่อให้มันร้อนให้มันกระทะมันร้อนไปทั่วถึงก้นไม่งั้นไปร้อนตรงปลายกระทะหมด นะครับช่วงนี้ เบาตรงนี้หนึ่งอย่าแรงมากเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้จากหอมมันจะกลายเป็นเหม็นไหม้ครับมันก็ไม่ดี นะก็ขยี้ขยี้ไปพอหอมได้ที่แล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดการเอาเนื้อไป รวนผัด เนื้อผัดก็อย่าให้มันไปใส่อย่าให้มันสุกเยอะนะครับ เพราะเนื้อเราสับหยาบมันจะโดนไฟนิดเดียวก็นั่นแหละเดี๋ยวเราต้องรีบเอาหน่อไม้เอาอะไรลงเลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเนื้อสุกเกินถ้าสุกมากมันแข็งทันทีเนื้อมันไม่เหมือนหมูไม่เหมือนไก่นะครับ ยิ่งโดนไฟยิ่งอะไรยิ่งหมูยิ่งไก่โดนไฟยิ่งไม่เหนียวแต่ว่าเนื้อไม่ได้ยิ่งโดนไฟยิ่งเหนียว ต้องผ่านขั้นตอนไป3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงถึงจะนิ่มเนื้อไม่เหมือนเพื่อน นะครับเริ่มใส่หน่อไม้ลงไปเลยเนี่ยเราผมผัดประมาณเนื้อสุกประมาณ 30-40% นะครับขั้นตอนไม่มีอะไรยุ่งยากไม่มีหน่อไม้ลงไปเนี่ยเต็มกระทะเลยเราต้องรู้จักควบคุมไฟรู้จักจังหวะการผัด
ดูดีๆนะครับ ก็ใส่อะไรซับซ้อนก็ผัดเผ็ดทั่วไปแต่ว่า
ถ้าเราผัดไม่เป็นมันก็ ไม่ได้อะไรเลย ใบมะกรูดก็เริ่มใส่ลงไปเลยครับอย่ารออย่าไปใส่ทีหลังเพราะต้องการให้มันเข้าไปได้เข้าไป อมอยู่ในกลิ่นเนื้อให้ได้ ถ้าเราไปใส่หลังอ่ะ มันก็ไม่ช่วยอะไรเลย กลิ่นก็ลอยออกนอกหมดแทนที่ว่ามันจะเข้าไปช่วยดับคาวเนื้อทำให้เนื้อหอมก็ไม่ใช่ ส่วนใบโหระพาเราค่อยใส่ตอนหลัง อันนี้เราเริ่มปรุงรสเลยครับใส่น้ำมันหอยใส่อะไรอะ ใส่ให้เร็วๆมันจะช้าอยู่เติมน้ำซุปสักหน่อยนึง ไม่มีน้ำซุปก็น้ำเปล่าแหละไม่เป็นไรผมก็ใช้น้ำเปล่ามั่ง แต่ว่าผมใช้ผงปรุงรสนะครับใช้ของ ปรุงรส ผมใช้ยี่ห้อเดียว ยี่ห้ออื่นก็ พอใช้ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นไม่ใช้เลยไม่เอานี่ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ เติมซีอิ๊วขาวลงไปสักช้อนหนึ่งสองช้อนโต๊ะ ชิมเอาน้ำมันหอยก็สัก ประมาณสัก2-3 ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ผัดเผ็ดก็ระวังเรื่องน้ำตาลเรื่องอะไรเมนูนี้พยายามใช้ ชูรสนิดเดียวนะครับใช้หน่อยเดียว มี น้ำปลากับน้ำปลาหน่อยหนึ่งครับน้ำปลาเดี๋ยวค่อยใส่ทางกระทะตอนหลัง อันนี้ใช้ผงฟ้าไทยผงปรุงรสฟ้าไทย แล้วก็ น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่ง ผงชูรสนิดหน่อย ไม่ใส่เลยก็ไม่ได้ผงชูรสเดี๋ยวมันจะ ชิมยาก อูมามิ เนี่ยตักชิมน้ำดูสักหน่อยนึงพอใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเราจะ ผัดไฟแรงอันนี้เติมน้ำตาลทรายลงไปหน่อยครับ ผักมันเยอะ หน่อไม้เยอะครับก็เลยประมาณช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลาขอบกระทะนะครับตอนท้ายๆขอบกระทะเร่งไฟดีแล้วก็ใส่น้ำปลาแล้วก็เร่งไฟเลย เนี่ย พอเริ่มใส่นี่เราจะเริ่มผัดไฟแรงนะครับเร่งไฟแรงเลยแล้วก็ให้เร็วเลย พอใบโหระพาสลดเป็นอันใช้ได้ครับ แต่ต้องผัดให้สลดนะถ้าปล่อยเขียวอืออยู่งี้พอยกไปมันจะดำนะ ยกไปมันจะดำแล้วก็มันจะไม่ดีแล้วก็พริกชี้ฟ้าอาจจะไม่สุก จะเก็บไม่ได้เดี๋ยวจะบูด เพราะว่าเราผัดทีหลังเขาครับ ผัดไม่นานไฟ แรงๆ พยายามชิมรสให้ดี ชิมรสใกล้เคียงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเร่งให้เต็มที่อีกทีก็โอเคเลย เนี่ยครับหน้าตาก็ประมาณนี้ผัดเผ็ดทั่วไปแต่ว่า มันเนื้อกับไก่กับหมูมันก็คนละอย่างออกคนละรสชาติ ครับเนี่ย เดี๋ยวดูเสร็จแล้ว งานออกมาก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับโอเคเลยอร่อยใช้ได้ ลองไปทำดูนะครับ ไม่ได้ยากไม่ได้เย็น เบื่อเผื่อเบื่อเบื่ออะไรก็จะได้ ทำกินได้บ้าง น้องๆหนูๆก็จะได้กิน สุดท้ายนี้ก็ใกล้จบคลิปแล้วก็ขอฝาก เนื้อฝากตัวฝากช่องหนุ่มหน้ามลคนบางพานด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกดติดตามให้หน่อย ผมก็พยายามรังสรรค์ เมนูที่ดีที่สุดเดี๋ยววันหลังก็จะมา ต่อไปก็จะมีเมนูจีนเมนูอะไรเข้ามาเรื่อยๆครับเพราะว่าถนัดเมนูอาหารจีนมากกว่า จบคลิปแล้วแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ